สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มจะมาทำมะระยัดไส้ตุ๋นค่ะ แม่ส้มก็จะใช้ทั้งหมดสี่ลูกนะคะ แล้วก็นำมะระเนี่ยล้างให้สะอาดและควักเอาเม็ดมันออกค่ะ ก็จะควักประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะได้แบบนี้เลย แล้วก็จะโขลกหมูสับค่ะ โดยใช้กระเทียมรากผักชีโขลกไปเลยค่ะ ความละเอียดความหยาบตามใจชอบเพื่อนๆได้เลยนะคะแม่ส้มก็จะโขลกประมาณนี้ แล้วก็ใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะ เพิ่มความหอม แล้วก็ใส่หมูสับ แล้วก็โขลกโขลกขยอกขยอกเติมผงปรุงรสลงไปนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว รสชาติตามชอบค่ะ ก็ขยอกขยอกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆคนเอาก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราตำอย่างเงี้ย หมูมันจะมีความเหนียวนะคะเพื่อนๆ ยิ่งตำเยอะหมูก็จะยิ่งเหนียวยิ่งแน่นค่ะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไป แล้วก็มาตำอีกค่ะ ตำตำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ต่อมาก็จะมายัดไส้มะระนะคะ แม่ส้มก็จะยัดประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ยัดให้แน่นๆค่ะ รับรองไม่มีทางหลุดออกจากมะระแน่นอน หมูที่เรายัดไปนะคะ ก็ยัดแล้วก็ปัดปาดปิดๆไปประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ ก็สวยอยู่นะคะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้แหละจ้า นี่จ้ะ ตอบนี่นะคะ ก็เป็นแบบนี้ แล้วต่อไปก็นี่ค่ะ ตั้งน้ำใส่เกลือเม็ดตามเคยค่ะ ตามด้วยผักกาดหวานนะคะ ใส่ผักกาดหวานด้วยอร่อยลองทำดูค่ะ อันนี้ผงปรุงรสใส่แบบไม่ยั้งเลยค่ะเพื่อนๆ แม่ส้มกินได้นะคะ แล้วก็ใส่มะระที่เรายัดไส้เอาไว้ลงไปค่ะ ทำเยอะหน่อยเพราะว่าจะตักแจกเพื่อนด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็จะได้ประมาณนี้ก็ไม่ต้องคนเยอะนะคะ ระหว่างนี้ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตุ๋นเสร็จตักไปเรียบร้อยลืมไปว่าจะต้องถ่ายด้วย เป็นยังไงคะ น่ากินไหม ไปกินข้าวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มมีนี่ค่ะ มีหอยดองนะคะ มีผักจำนวนมาก แล้วก็มีนี่ค่ะ ต้มมะระค่ะ แม่ส้มต้มเอง เขาเรียกว่าตุ๋นมะระเนาะ นี่เปื่อยๆ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หาข้าวมานั่งกินเป็นเพื่อนกันกับแม่ส้มเนาะ แล้วก็มีปลาเค็มด้วยนะคะ มาจ้า หาข้าวมานั่งกินด้วยกัน อันนี้ร้อน ร้อนอยู่ ระแวงความร้อนเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ อืม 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 ปลาเกลือค่ะ อืม ร้อน น้องเวนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ เดินมาไม่ได้รถลม อืม ชื่นใจค่ะ อืม ร้อน ลองทำดูนะคะ ใส่ผักกาดด้วยค่ะ ผักกาดดองอร่อย อร่อย ทำเองกินเองอร่อยเองจ้ะ ชอบ กราบขอบพระคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้ม ช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ